สวัสดีค่ะ อุ๊ย หน้าแดงไม่ได้เมานะคะ ใช้เอฟเฟกต์ค่ะนะคะของ Socialcam นะ ก็ ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ในแฟนเพจด้วย เอฟ เอช เอ็ม เบียร์ สองพันแปด นะคะ แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ ก็เยอะมากจริงๆ แล้วก็ใน ไลน์ ด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้เบียร์ อาจจะไม่ได้ตอบกลับทุกคน แต่ว่าเบียร์ก็จะกดไลค์ทุกๆคนนะคะ ที่เออมาแบบ อวยพรเบียร์มา Happy Birthday เบียร์นะคะ ก็วันนี้มีความสุขมากๆ เพราะว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ก็ ไม่รู้นะ เมื่อ สองหรือสามปีที่ผ่านมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออ นั่นแหละ เบียร์รู้สึกเลยอะไม่รู้เป็นอะไร พออายุแบบว่าเริ่ม เริ่มแบบว่าเริ่มไต่ระดับขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าวัยรุ่นไง <laughs> วัยรุ่นสูงมาอีกนิดนึงก็รู้สึกว่า วันเกิดเรา พ่อกับแม่นะคะ เป็นคนที่เอ่อมีบุญคุณกับเรา โดยเฉพาะแม่ แม่เป็นคนที่ทำให้เราเกิดมาได้อะไรอย่างนี้ เบียร์ก็เลยเวลามีงานวันแบบถึงวันเกิดของตัวเองทีไรเบียร์จะแบบว่าไม่ค่อยแบบ ช่วงหลังมาเนี่ยเบียร์จะไม่ค่อยแบบว่าไปเลี้ยงกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเบียร์จะอยู่กับครอบครัวใช้ ใช้ชีวิตอยู่ครอบครัว ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ระยะหลังๆมาเนี่ยเบียร์อยากจะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ให้มันมากที่สุดไงเบียร์ก็ อาจจะรู้ตัวเองไงว่าทำงานเยอะ ทั้งขายครีมด้วยนะคะ ทั้งทำงานด้วยนะคะ ทั้งอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ๆที่เข้ามาก็ มันเยอะแล้วทำให้เบียร์แบบนอนน้อยมากยิ่งขึ้น การนอนน้อยมันทำให้สุขภาพเสียจริงๆ เบียร์ก็แบบว่า จะอายุถึงหกสิบไม่ว่า <laughs> ทำงานเยอะ เกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเบียร์ก็ทำงานตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ มันก็เหมือนประมาณว่า ถ้าหยุดทำงานมันไม่ได้ มันต้องทำตลอดอะไรเงี้ย ถึงจะเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องทำนะคะ ก็วันนี้ อยากจะบอกว่า สำหรับใครที่เกิดในวันนี้ เบียร์ก็ขออวยพรให้คนคนนั้นมีความสุขนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การที่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะทำเดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง ถ้าสุขภาพร่างกายเราพร้อมนะคะ อืม วันนี้ก็เลี้ยงแบบว่าบ้านๆ แม่เป็นคนที่จัดทุกอย่างเองหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพวกเค้กอะไรอย่างนี้ ก็เซอร์ไพรส์ให้ลูกสาวคนนี้เบาๆ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ที่ เอ่ออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เบียร์ก็อยากจะขอให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะ ก็ อืม ครอบครัวเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะคิดถึงเพื่อนก่อนอะไรเงี้ย ปรึกษาเพื่อนหรืออะไรเงี้ย แต่เบียร์อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย ลองมองย้อนไปดูครอบครัวเรา เบียร์คิดว่าบางครั้งเนี้ยเราอาจจะแบบไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าปรึกษาอะไรกับครอบครัว แต่เบียร์คิดว่านะ ถ้าเราปรึกษาเมื่อไหร่ มันจะได้คำแนะนำที่ดี จริงๆ เพราะเขา รักเราด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่ มาเสแสร้งกับเราต่อหน้าลับหลังอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ เขาคือ คนที่ไม่เคยเสแสร้ง ไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดี เขาก็จะพูดตรงๆ พูดให้เรารู้นะคะ ก็ ทำงานตั้งแต่อายุสิบห้าไง เจออะไรมาเยอะแยะ โดยเฉพาะเรื่องเพื่อนอะไรอย่างนี้ เบียร์ก็เลยแบบพักหลังๆนี่เบียร์ก็เลยเลือกเลือกคบเพื่อน เพื่อนกินก็ สมัยก่อนเยอะ เยอะมาก เยอะจนแบบว่า เออ คือเราทำงานตั้งแต่เด็กไง แล้วเราก็แบบว่ามีมีเงินมาแบบมีเงินเขาเรียกว่าอะไร พอทำงานได้มาแล้วก็แบบพอทำงานแล้วก็ได้เงินมา คือเราทำแบบเริ่มทำแบบ เขาเรียกว่าก่อนคนอื่นเขาที่อายุเท่ากัน แล้วพอ อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย เออ อืม เดี๋ยวก็สามารถพิสูจน์ใจคนได้ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อน ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คนรักเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันสามารถพิสูจน์กันได้ ณ ตอนนี้เบียร์ก็ อืม ไม่แคร์ใครแล้ว แคร์ แคร์แค่ครอบครัวก็พอแล้ว อืม คน แล้วก็แคร์ เอ่อ คนที่เขาดีกับเรา แค่นั้นก็พอแล้ว คนที่ไม่ดี คนที่หวังผลประโยชน์กับเรา ไม่จำเป็นต้องแคร์ค่ะ เราไม่ได้ขอใครกิน อืม พร่ำเยอะจริง โอ้ย หน้าแดงนะ ไม่ได้เมานะคะ แม่บอกว่า อาการเบียร์เนี่ย ตอนนี้ไอเริ่ม เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ แม่บอกว่าไม่รู้เพื่อนๆน้องโมเดลนะคะ แล้วก็ เอ่อ กีตาร์บอกว่าที่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา บอกให้กินไวน์ แล้วจะหายอะไรอย่างเงี้ยหายไอ เบียร์ก็กิน กินไปไม่ถึงแก้ว กินไปไม่ถึงแก้ว เบียร์ก็แบบ ไม่ไหวแหละ เออ ตอนแรกเบียร์กินแบบน้ำชาไง เออ แล้วเขาก็บอกว่าสนับสนุนกันใหญ่เลยจ้ะสาวๆว่า อืมให้กินไวน์จะได้หายไอนู่นนี่นั่น เบียร์ก็อ่ากินกินก็ได้ แต่ แต่รู้ทั้งรู้ว่ามัน มันไม่หาย แต่เราก็อยากกินไง เพราะว่าทุกคนก็กินหมด ตามกันไป กลับมาก็ไอเหมือนเดิมจ้ะ แต่วันนี้นะคะ แม่ก็บอกว่าให้กินเบียร์ลูกสาว ให้กินเบียร์จ้า หนูจะได้หายไอ ให้กินไปเลยเยอะๆจ้า แก้วนี้ก็เป็นแก้วที่สอง หน้าแดงมาก ไม่ใช่ ไม่ได้เมานะคะ เป็นเอฟเฟกต์นะคะ จาก Socialcam อืมโอเค วันนี้ก็แค่นี้ละกัน อืม ลืมบอกไป คือวันนี้เบียร์ไปทำบุญมา ไปทำสังฆทานมา ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ พระท่านไม่ได้โดนตัวเบียร์นะคะ ท่านลงเออเขาเรียกว่าเจิมหน้าหน้าทองไปมาให้เบียร์ คือ เดี๋ยวนะ มันมี มีคนกดไลค์ คือท่านอะใช้แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแผ่นแล้วก็เป็นทอง คือไม่ได้สัมผัสกับหน้าเบียร์โดยตรง คือสิ่งที่สัมผัสก็คือเป็นกระดาษ นะคะ แล้วก็เป็นแผ่นทองแค่นั้น นะคะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ คือ บางครั้งรูปเวลาเราถ่ายอะไรเงี้ยมันอาจจะมีมุมกล้องที่มันอาจจะแบบเฮ้ย เหมือนอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ เบียร์กล้า confirm ว่ามันไม่ใช่ค่ะแม่เบียร์เป็นคนถ่ายแม่ คือทุกคนเห็นคือแม่เบียร์ก็เห็นว่ามันไม่ได้ คือท่านก็ไม่ได้โดนอะไรเบียร์ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรไปนะคะ เออ เบียร์ นับถือหลวงพ่อมาก เบียร์ เอ่อทำบุญที่วัดนี้ตั้งแต่อายุสิบหกนะคะ จนตอนนี้ยี่สิบหกก็สิบปีแล้วที่เบียร์ทำบุญสังฆทานหรืออะไรก็แล้วแต่ในวัดนี้เบียร์จะทำเหมือนเป็นวัดประจำของเบียร์เลยนะคะ ก็ ไม่อยากให้ทุกคนไปคิดอะไรกับหลวงพ่อแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะบาปนะ ที่เพราะว่าคือทุกคนไม่ได้เห็นไงตอนที่ทำมันเป็นแค่รูปภาพนะคะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบ เสียหายหรืออะไรเลยนะคะ เบียร์นับถือท่านจริงๆ เวลาเปิดร้านหรืออะไรก็แล้วแต่ เปิดร้านเจิมรถหรือทำอะไรที่แบบไปเช่าพระหรืออะไรเงี้ย เบียร์ก็จะไปหาหลวงพ่อ เหมือนแบบเราแบบคุ้นเคยกับท่านแบบ เหมือนหลวงพ่อที่คุ้นเคยมานานสิบปีแล้วอะที่แบบไปทำบุญที่วัดนั้น เนาะยังไงก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องเขียนข้อความอะไรที่มันไม่ดีแล้วนะ มันจะเป็นบาปมากกว่านะคะ ก็วันนี้เบียร์ทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วไปทำสังฆทาน ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลบุญไปด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบเบียร์หรือใครไม่ชอบก็แล้วแต่ยังไงเบียร์ก็ขอให้ผลบุญนั้น เอ่อ ส่งไปหาคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่อวยพรเบียร์ทุกคนด้วยนะคะ หรือใครไม่ได้อวยพรก็ ขอให้ผลบุญเนี้ยไปหาคุณด้วยนะ เบียร์อยากจะให้ทุกคนได้รับผลบุญพร้อมกับเบียร์ด้วยนะคะ ชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเจอกัน <laughs> ใครใครอยากเจอเธอ โอเค เก้านาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวถ้าเมา ไม่เมาจ้ะ วันนี้พูดเรียบร้อยนะ วันนี้พูดแบบเออมีหลักการนิดนึงนะ ก็โอเค เดี๋ยว มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปให้ฟังให้ดูกันใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักทุกคนมากนะ คิดถึงทุกคน ขอบคุณสำหรับความหวังดีจากหลายๆคนนะคะ บ๊ายบาย